สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk นะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็จะมาสอน how to set up Deepol ฉางอัน S07 นะคะ ฝึกขับฉบับมือใหม่สำหรับใครที่เพิ่งได้รถมานะคะ แล้วยังงงๆว่าแบบปรับอะไรยังไง ทุกอย่างอ่ะมันสามารถปรับได้ในหน้าจอ แล้วนุ่นก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะคะ เพราะว่าพอดูคลิปนี้จบทุกคนจะได้รู้สึกสบายใจในการขับรถมากขึ้น แบบเอ้ยจะปรับหน้าต่างจะปรับอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่เลิ่กลั่กนะคะ เวลาขับรถเราก็จะได้ขับรถอย่างปลอดภัยมากขึ้น โอเคค่ะทุกคนมาเริ่มกันที่ฟังก์ชันแรกนะคะ ที่นุ่นรู้สึกชอบมากๆเลย นั่นก็คือการเพิ่มหน้าจอตรงนี้ขึ้นมา มันจะเป็นหน้าจอที่แบบว่า บอกว่าเราอ่ะขับรถเร็วแค่ไหนแล้วนะคะ อันเนี้ยคือนุ่นรู้สึกว่ามัน work มากๆเลย เราสามารถไปตั้งได้นะคะ คือตอนแรกอะมันจะไม่มีให้นะคะ สามารถไปกดตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ นี่นะคะ ARHUD ตรงนี้เลย นี่มันจะมี นี่หน้าจอกลางกับ ARHUD นะคะ แล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ นี่เปิดปิด เปิดตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็เพิ่มความสว่างแล้วก็ความสูงได้นะคะ เพราะว่าถ้าใครที่แบบตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็สามารถแก้ไขได้ หรือว่าสร้างไว้2แบบก็ได้ นี่ทั้งหมดนี้นะคะ เวลาที่เราอ่ะขับรถอ่ะมันจะสะดวกมาก มันจะเหมือนเป็นรถสมัยก่อนที่มันจะมีไมค์ให้นะคะ เขาจะบอกว่าเราอ่ะเหลือระยะทางให้วิ่งอีกเท่าไหร่ แล้วเราขับรถเร็วไหมอะไรประมาณเนี้ยบอกหมดเลยนะคะ แจ้งเตือนความเร็วรถอะไรเงี้ย มีหมดนะคะ แล้วก็มีความถี่ในการคำนวณระยะทางที่วิ่งได้ทั้งหมดนะคะ คือเราจะได้ไม่ต้องกังวลไงว่า เอ้ย แบตเราเหลือพอไหมที่จะวิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาที่รถคันนี้ แบบเปิดไฟเลี้ยวนะคะ มันจะไม่ค่อยมีเสียงแล้ว ถ้าเราเปิดไอ้ตรงหน้าจอข้างหน้านี้ไว้ เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาขึ้นนะคะ เราจะได้ปิดไฟเลี้ยวได้ทัน ไม่งั้นนะเราจะเหมือนเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องหันไปมองหน้าจอ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดตรงนี้นะคะ มันก็จะมืดเหมือนเป็นกระจกปกติเลย แล้วเราอ่ะก็คือต้องหันไปมองหน้าจอนะคะ ว่าเราอ่ะเปลี่ยนเป็นเกียร์ P หรือยัง เปลี่ยนเป็นเกียร์ R หรือยังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้แบบการขับรถมันรู้สึกว่าวุ่นวายขึ้นนะคะ นุ่นก็เลยชอบที่จะเปิดไอ้ตรงนี้ไว้ มากกว่า ข้อที่2นะคะ ก็คือการปรับเบาะคนนั่งให้มันเข้ากับสรีระของเรานะคะ ซึ่ง Deepol ตัวนี้มันเป็นแบบรถที่ใหญ่มากๆนะคะ เราถ้าใครที่เป็นผู้หญิงอ่ะ นุ่นแนะนำว่าให้แบบว่าปรับให้เหมือนว่าเวลาที่เราวางแขนอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือไม่โอเคนะคะ เพราะว่าเหมือนเรายืดนิดนึง คือเราต้องหลังติดเบาะแล้ววางแขนได้สบายนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับได้ตรงข้างๆนี้นะคะ ตรงนี้ นี่ปุ๊บ หรือว่าเราจะปรับจากหน้าจอก็ได้อะซึ่งถ้าสมมุติว่านุ่นอ่ะกดปรับเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมี อย่างนี้มันก็จะ ขึ้นหน้าจอให้นะคะว่าเราจะบันทึกที่นั่งสำหรับขับขี่นะคะ หรือว่าคืนค่าที่นั่ง อันนี้นุ่นจะลองกดคืนค่าที่นั่งนะคะ คือเวลาที่ขับจริงอ่ะ เราต้องแบบว่าสามารถวางมือได้แบบสบายนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้การขับขี่ของเรามันสะดวกมากขึ้น แล้วใครถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ คือมันจะแบบรู้สึกว่าหัวตรงนี้คือจะชิดมากขึ้นนะคะ แบบ มันต้องแบบเอามาใกล้ๆนิดนึงอ่ะ แต่ว่าเบาะเขาสร้างมาให้ไว้ใหญ่นะคะ เราก็เลยต้องปรับให้มันชิดมาก ประมาณนี้เลย แล้วการขับมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 การสั่งงานด้วยเสียง ตัวนี้นะคะ เขาจะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ แต่ว่าเราต้องไปตั้งตรงนี้ก่อน ไปตั้งตรงรถนะคะ แล้วก็เข้าไปที่การสั่งงานด้วยเสียงนะคะ แล้วก็เปิดระบบสั่งงานด้วยเสียง เขาก็จะมีให้เราเลือกต่างๆ ทุกคนก็ลองไปเล่นได้นะคะ แล้ว ระบบเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ มันจะมีอยู่ 2 วิธีนะคะ ในการสั่งงาน Deepol ก็คือการกดตรงนี้ค้างไว้อย่างนี้
ยินดีที่ได้ช่วยค่ะ
Deepol เปิดม่าน
ได้เลยค่ะ
ปิดม่าน
โอเคค่ะ จะปิดให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราจะสามารถสั่ง Deepol ได้นะคะ สมมุติว่า ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดให้ Deepol มันฟังแล้วใช่ไหม ให้ Deepol
อยู่ค่ะ
เปิดเพลง
ได้เลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังเปิดเพลงไม่ได้นะคะ เพราะว่านุ่นตัดการเชื่อมต่อบลูทูธอยู่ มันก็เลยเปิดไม่ได้
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปิดกระจก
โอเคค่ะ จะเปิดให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
นี่มันก็จะเปิดแบบนี้ ปิดกระจก
โอเคค่ะ จะปิดให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
ปิดแอร์
โอเคค่ะ จะปิดให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
เปิดแอร์
โอเคค่ะ จะเปิดให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
ปรับแอร์ไปที่ 24 องศา
ได้เลยค่ะ
ทุกคนปรับแล้ว สมมุติว่าเราเปิดอันนี้อยู่ใช่ไหม ให้ Deepol
มีอะไรหรือเปล่าคะ
กลับสู่เมนูหลัก
ได้เลยค่ะ
ให้ Deepol
อยู่ค่ะ
เปลี่ยนเพลง
ได้เลยค่ะ
ทุกคนแล้วเวลาจอดนะคะ สมมุติว่าเราแบบแค่จอดไฟแดงอะไรเงี้ย เราสามารถเหยียบเบรกค้างไว้นะคะ แล้วมันจะขึ้นตัว A แบบนี้ อันนี้ก็คือเป็น auto brake คือเวลาสมมุติว่าเราจะออกตัวอย่างเงี้ย เราก็แค่แบบกดคันเร่งเลย มันก็จะไปได้เลย ก็คือไม่ต้องเหมือนมาเปลี่ยนเกียร์ให้ โอเคทุกคนข้อที่2อันนี้คือ work มากนะคะ ก็คือการให้มันเร่งคันเร่งของมันเองอ่ะ คือเราแบบว่าสมมุติว่าเราอ่ะขับอยู่ที่ 72 ใช่ไหม เราก็กด ทางขวา เวลาที่เราขับอยู่นะ แบบว่าเวลาที่เราคันเร่งอยู่อ่ะ แล้วเราก็กดทางขวา 1 ครั้ง จะแบบขับรถให้เราเองเลยตามความเร็วที่เราขับไว้ตอนแรกนะคะ แล้วถ้าเราสมมุติว่าเราอ่ะต้องการกดเพิ่มความเร็วหรือว่าลดความเร็วอ่ะ ก็ กดที่ตัวซ้ายตรงนี้ก็คือเพิ่มลดตรงนี้ได้เลยบวกลบนะคะ นี่สมมุติว่าเราอยากให้มันเบาลงตรงนี้ เนี่ยมันก็จะแบบเบาลงให้นะคะ นี่แล้วเวลาที่สมมุติว่าเราเจอรถอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถกดเบรกได้ พอเรากดเบรกอะก็จะออกจากการที่ Adaptive Cruise Control ให้เลย คืออันเนี้ยยังไม่ควบคุมพวงมาลัยนะ อันนี้แค่แบบว่าเหมือนเร่งคันเร่งให้ก็คือกด1ครั้ง แล้วสมมุติว่าเราอะต้องการที่จะเพิ่มระยะห่างของรถนะคะ มันจะสามารถเพิ่มระยะห่างของรถได้ ทุกคนแล้วก็เวลาที่แบบว่าเราต้องการเพิ่มระยะห่างของรถนะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้ซ้ายขวาตรงนี้ทางด้านซ้ายมือ คือถ้าขวาเนี่ยมันจะเป็นเพิ่มว่าจากแบบ1คันเป็น2คันอะไรอย่างเงี้ยแบบมันได้ถึง4คันนะคะ ถ้าใครที่อยากให้มันห่างเยอะๆเราก็กดเพิ่มเป็น4เราก็จะสามารถขับได้สะดวกขึ้น เพราะมันจะระวังทางให้เราเอง มันจะเว้นวรรคให้เราเยอะขึ้นนะคะ มันมีตั้งแต่1ถึง4ใช่ แล้วก็เพิ่มความเร็วก็ตรงทางซ้ายมือเหมือนกัน นี่เดี๋ยวเราลองเพิ่มความเร็วนะคะ ให้มันขับเร็วๆหน่อย เพราะว่าอยู่บนถนนใหญ่มันก็ต้องเร็วๆนิดนึง นี่มันก็จะขับของมันเองเลย แล้วเวลามันเจอรถอะไรมันก็จะเบรก แต่ก็อย่าไปเชื่อใจมันมาก เพราะว่าบางทีแบบมันก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น คือจะบอกว่าอันเนี้ยใช้ได้ดีกับการรถติดนะคะ แล้วก็การที่เราแบบขับแบบตรงๆยาวๆเลย โดยที่เราไม่ต้องแบบเลี้ยวอะไรเยอะมากนะคะ เหมือนขึ้นกรุงเทพอะไรเงี้ย ต่างจังหวัดมันก็สะดวกมากๆเลยตัวนี้ ลองไปใช้กันดู อ้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีแบบบังคับพวงมาลัยให้ด้วย คือบังคับทั้งความเร็วแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็คือกด2ที ตัวเนี้ยมันจะแบบมีความดึงพวงมาลัยให้เรานะคะ มันจะแบบให้เราอยู่ในเลน แต่บางทีเราว่ามันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วเหมือนบางทีมีรถเบียดอ่ะ มันจะอยู่ในเลนของมันอย่างเดียว มันไม่สนใจรถเลยอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ใช้แต่แบบเร่งความเร็วให้มันเร่งความเร็วให้ นั่นแหละ แล้วก็จับพวงมาลัยเอง ต่อไปข้อที่5นะคะ เป็นการตั้งโหมดการขับขี่ค่ะ แล้วก็เปิดมาที่ตรงนี้ที่เดิมเลย แล้วก็มาเลือกโหมดการขับขี่นะคะ มันจะมีแบบประหยัดสบายสปอร์ต แล้วก็กำหนดเองนะคะ แต่ละอันเราก็เลือกได้ด้วย สมมติว่า แบบประหยัดนะคะ เราต้องการควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติตอนที่เราลงเขาหรือว่าลงสะพานอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนช่วยเบรกนะคะ แต่ส่วนของเราเราจะชอบแบบสบายนะคะ แล้วก็เปิด ควบคุมความเร็ว แล้วก็หรือใครอยากกำหนดเองนะคะ เราก็สามารถเร่งได้ว่าโหมดความเร็วนะคะ หรือว่าการคืนพลังงานตัวนี้คือเหมือนว่ามันจะช่วยเบรกนะคะ แล้วมันก็จะแบบเหมือนชาร์จไฟกลับอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ก็ คือสำหรับคนนั่งอาจจะมึนได้นะคะ ถ้าเราขับไม่เก่งอะไรเงี้ย เราก็เลยตั้งไปเป็นแบบมาตรฐานนะคะ แล้วก็โหมดการช่วยเบรกก็คือมีสะดวกสบายกับสปอร์ต สปอร์ตมันจะแบบ มันจะบวก มันจะแบบจึกๆนิดนึง แต่ว่าถ้าสะดวกสบายมันก็จะ เขาเรียกว่าสะดวกสบายมันก็คือเหมือนเบรกธรรมดานะคะทุกคน โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรา เราสามารถแบบ เลือกตรงนี้นะคะ คือมันจะมีหน้าจอตรงนี้ให้อยู่แล้ว เราก็ปรับเปลี่ยนได้เลยว่าเราต้องการแบบประหยัดสบายสปอร์ตหรือว่ากำหนดเองนะคะ นี้เราก็ปรับแบบสบายได้ นี่ อันนี้ก็คือทำให้การใช้งานง่ายขึ้นมากๆ ใครที่มาตั้งตรงนี้นะคะ แล้วเราสามารถกำหนดการคืนพลังงานได้ ก็คือเหมือนการเบรกใช่ไหม ถ้าอยู่ในเมืองอาจจะแบบสัก 20% นะคะ ถ้าเราอยู่แบบว่าเหมือนขับรถขึ้นเขาอะไรเงี้ย ตั้งไปที่ 100% เลย มันจะช่วยเราเบรกด้วยนะคะ เวลาที่เราลงเขาก็คือทำให้การขับรถสะดวกขึ้นมากๆ ข้อที่ 6 นะคะ เป็นการตั้งปุ่มลัดค่ะ มันจะมีรูปหัวใจ 1 กับ 2 ตรงนี้ ถ้าเรากดค้างไว้นะคะ ตืด มันจะขึ้นให้เราค่ะ ว่าตอนเนี้ยมันจะมีอยู่ 4 ฟังก์ชันทุกคน ก็คือปุ่มที่ 1 แบบกดสั้นๆเนี่ย เราจะสามารถเลือกอะไรได้บ้าง นี่ ก็คือถ้าเราใช้อันไหนบ่อยอะเราก็ใช้อันนั้นเป็นปุ่มลัดนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ สำคัญมากก็คือการปรับ กระจกข้างนะคะ เราสามารถสไลด์มาอย่างนี้ได้ จริงๆ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนปุ่มลัดอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถสไลด์มาอย่างนี้ แล้วเราก็กดนี่ปรับตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็กด มองด้านขวานะคะ ก็คือเนี่ยซ้ายขวามันก็ปรับให้นะคะ นี่แบบนี้ อ่ะ ต่อไปเราก็กดยืนยันนะคะ ปุ๊บ แค่นี้เอง อันต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของเสียง บางทีถ้าเราไม่ปรับเสียงก่อนนะ มันจะแบบเสียงดังเกินอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราตกใจนะทุกคน ก็คือตัวเนี้ยสามารถเข้ามาที่ปรับเสียงนะคะ แล้วก็มาเพิ่มที่ระดับเสียงนี้ มัลติมีเดียได้ แบบเวลาเราเปิดแบบว่าเพลงอะไรเงี้ย เราอยากให้มันดังแค่ไหน ระดับการโทรแบบดังแค่ไหน เสียงนำทางอะไรเงี้ย มันก็จะเปิดไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็เสียงข้างนอกรถอะไรประมาณนี้ด้วย ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของ การปัดน้ำฝนนะคะ ทุกคน ก็คือเราก็จะมากดตรงปุ่มนี้ กดค้างไว้ปึ๊บ กดตึ๊ดนะคะ มันก็จะขึ้นที่ปัดน้ำฝนให้เราเลย หรือว่าเราจะไปตั้งใน รถในรูปรถเมื่อกี้ก็ได้ แต่ของนุ่นจะปรับไว้เป็นอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ ความไวก็คือต่ำสุดประมาณนี้ ใครที่มีแบบว่าวิธีการใช้ Deepol แบบอื่นๆที่น่าสนใจสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นุ่นก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน ก็คือยังเรียนรู้อยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุ่นได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย